ย้อนไปสักเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ผมกับคุณนวรัตน์นี่เคยได้ตามรอยของอัญมณีที่มีชื่อเสียงชนิดหนึ่งของประเทศไทยนั่นนั่นคือ บุษราคัมบางกะจะครับ ตอนนั้นเราไปกันที่จันทบุรี โอ้โห สนุกมากๆครับ บุษราคัมบางกะจะนี่ถือว่าเป็นพลอยสีเหลืองที่ล้ำค่าของโลกชนิดหนึ่งทีเดียวครับ เพราะว่าสีลักษณะสีน้ำโขงแบบนี้เนี่ย จะมีที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ ส่วนของซีลอนเนี่ยจะสีเขาจะอ่อนเป็นสีเหลือง แต่ของสีบ้านเราเนี่ยจะเป็นบุตรน้ำโขงสีลักษณะนี้นะครับ นี่ถือเป็นพลอยระดับท็อปของบุตรบางกะจะเลยครับ บุษราคัมของบ้านเรานี่จะมีที่ อำเภอบางกะจะจังหวัดจันทบุรีเป็นหลักครับพลอยเม็ดนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์แบบทั้งสีไฟและการ cutting เลยครับ